โอ้ย พี่น้องเอ้ย หัวกะได้มาสวน หัวกะได้มาสวนล่ำซำ พี่น้องเอ้ย คิดฮอดมันว่าซั่น คิดฮอด คิดฮอดเด้ สวนล่ำซำ สวนล่ำซำ เฮ้ย กำลังสิแตกใบงามครับพี่น้อง โอ้ ใบกำลังสวยเลย ใบกำลังสวย พกกับพกพุ่น ฝั่งพุ่นกับหมากเมาผสมกัน กะล่ำซำพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ่น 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 เฮ้ย คิดฮอด คิดฮอด เฮ้ย สวย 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 แปลงนี้ 10 ไร่ครับ ปลูกปนกันอากยากปันหากหมาเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ทั้งกระทุ่งกระทิงเอ้ย โอเค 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 สวย สวย